พ่อเมืองเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวาย ที่บริเวณพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ ตำบลเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ เนื่องในวันยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีรองผู้ว่า นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ เจ้านายฝ่ายเหนือ ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานราชการ ร่วมกันวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ พร้อมทั้งกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน